แอมเมชมูอสซิงมันเป็นอย่างนั้นเดืองเดยคุณมาจากไหนเอ็ดมูเซียดูขารูแพงเกินไปแต่งอัลเลอร์เจียชคุณแพ้อะไรบ้าง องเดอเอชต์สาวดกองบยอยู่สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน,นงไองเดออฟาร์มาเซียไมชโปรซีมร้านขายยาที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนองดิซาวอุชโคเรอุชริษณนาาีอยู่ที่ไหน กัาเลียอุคามินูปาราอุชโคเรอุชเส้นทางไหนที่จะไปไปรสันีสุกรุช่วยด้วยอง d ดิปัสสุอปัญญาทูอัลโตการุฉันจะขึ้นรถประจำทางได้ที่ไหนกววเลียอุอัลโตกา u ุคือไว้ป r าระรถบัสคันไหนที่จะไป เองออุดรนูเดชตึเกใครเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้องเดียอปเปรเจงเดอตูคารุป้ายจอดรถประจำทางอยู่ที่ไหนองดูสตัชคุณอยู่ที่ไหนองดูตรบละคุณทำงานที่ไหน ตรบาบัญญัติดูมูเซียดูคุณทำงานหนักเกินไปอึชโตเองกาซาฉันอยู่ที่บ้านอึชโตนาอึชโกลาฉันอยู่ที่โรงเรียนวามุชฟเซร์อุมมเปาซาดูเดชมินุตุชพักก่อนสิบนาที อินทราปุรฟรวอร์การุณาเข้ามานาวฟุมห้ามสูบบุหรี่น่าวลาเวน้ำมากินะห้ามซักผ้านาวเดตตลิชูปราอุเฉาห้ามทิ้งขยะลงพื้น นาวเองตือห้ามเข้านาวเอชตัสยูเหนอแองเฟรงตือเอาปรเตาห้ามจอดรถขวางประตูน่าวปาสืออาเฟร์ห้ามรีดผ้านาวกุ้งซีกูดูร์มีร์ฉันนอนไม่หลับ não b บบ a b บ b i d a อาลกห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ n น o c ก ma g o ร์ดูรัห้ามกินของมันโกชตาเรียดูกูเมรอุ้งมโซป a ฉันอยากกินซุปแกร r ก c เมร r ฉันต้องการกินอาหาร q u อ r o a p r เ n d เด p o r t ป g u ê ตเกฉันต้องการเรียนภาษาโปรตุเกส q u อ r o ir p a ป a p o r ู u g ต l เกาฉันต้องการไปประเทศโปรตุเกส A c กองตา r ูร์เฟวเช็คบิน เรียวเม่งตือเนาปอสุซาเฟซรนาดาฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆคิดไม่ออกก่วเลียเอตัวอพินิยมคุณคิดว่าอย่างไรเออุงอัตซุ่งตูอิงตุรสังตนี่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจบวอเดียเป็นความคิดที่ดี t e n ยิ่งยองมอดียฉันมีความคิดดีๆีโป f a ฟ v r r ร s ฟ a p o r t a อตกรุณาปิประตูโป r ดฟ vor s ์เซนต์ n ื n ส์กรุณานั่งลง A k a ้าวมตคุณสงบสติอารมณ์ก่อน นำฟาลอย่าพูดนำฟาลอเอาตอย่าพูดเสียงดังฟาลือเอาตักรุณาพูดเสียงดังป้าระดูโอชอราหยุดร้องไห้ ปวรคือตือสตาชเอริร์คุณหเหรอทำไมสเป็นอะไรคบุกัดกดิ่ดงอยู่ปรมิงปุรฟะวอร์อย่าโวตุกรณารอฉันสักครู่อีกประเดี๋ยวฉันจะกลับมาดิซื้อเนี่ยอุงบาร์กูเปรมิงวาดรูปเรือให้ฉันหน่อย อากิอร์จอับรือูมรคาดูตลาดเปิดกี่โมงอากิอร์จเฟชาอูมรคาดูตลาดปิดกี่โมงอากิอร์จอับรือูเมตรุรถไฟฟ้าใต้ดินเปิดกี่โมงอากิอร์จเฟชาอูเมตทร รถไฟฟ้าใต้ดินปิดกี่โมง s ย์ฉันรู้ now say ฉันไม่รู้ก็มูซาบคุณรู้ได้อย่างไร não percebo o que queres dizer ฉันไม่เข้าใจความหมายของคุณมังได้ตื่อุ้งมั่มิงเซเชงฉันส่งข้อความให้คุณแล้วโซโซเตรุโซโซเตระฉันเป็นโสดโซคาซาดูโซคาซาดาฉันแต่งงาน so d i v o r c i a d o so d i v o r c i a d a ฉันอย่าร้าง so v i u v u so v i u v a ฉันเป็นไม้ tensnamuradu tensnamurada คุณมีแฟนไหม เตงระซังคุณถูกต้องเตงยูอุงโซโยูฉันมีความฝันนวโคุราอย่าวิ่งเตงยากุยดาดูโกงสัวสูดระมัดระวังสุขภาพของคุณ เมื่กี้เอ็ดดูชซูแมนัชในอีกสองสัปดาห์เดียรซิงเดียนนังวันเว้นวันเอากุงชเออร์ชเอตราชไม่กี่ปีที่ผ่านมาเอากุงชเดียร์เตราชหลายวันก่อน ซมานารุตรัซาดาสัปดาห์ที่แล้วองเตงอนโนยด์เมื่อคืนวานเมชปัสซาดูเดือนที่แล้วโอชื่อแองเดียในปัจจุบันนี้ซาบดูปัสซาดูวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว นูโปรซิมาสมานะในสัปดาห์หน้านโปโรซิมาเวชในครั้งหน้าอังดามไมชอแปเดินมากขึ้นนวนูปซาดูในปีที่ผ่านมาเบงวิ่งดูยินดีต้อนรับ ซูบาอืชคาดัชการุณาขึ้นทางบันไดเดชซาอืชคาดัชการุณาลงทางบันไดาฟาซาชินาชตีกาการุณาออกกำลังกายอังดาบิซิเคลตาการุณาปั่นจักรยานแดงซื การุณาเต้นเอชต์ด์อัโตการุไว้ปาราอัวเอรูออปอร,ร์โตรถบัสคันนี้ไปสนามบินโปกุเตนปูดโปชหลังจากนี้ไม่นานตาร์ด์ดูไมชสายเกินไป เกสซูมฉันลืมเลงโบรมือฉันจำโปคุเดียสังตุชหลายวันก่อนไวเองเฟรนต์การุณาตรงไปข้างหน้าวิหรืออาอุชเกรดาการุณาเลี้ยวซ้าย วิหร ah. ืออาดิไรตาการุณาเลี unda, ้ยวขวาโรตุงดดาวงเวียนเอาลาดูข้างข้างครูซามเงตุสีแยกไฟแดงกงตรนาเอโรตุงดดารอบรอบวงเวียน